ดีค่ะเพื่อนๆและพี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่อง Pierre Parui ชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะกับแนวทางฮานอยสูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังแนวทางต่อนะคะแอดก็จะพามาสรุปผลนะคะของวันที่ 12 นะคะ ให้รับชมรับฟังก่อนนะคะ ก่อนไปรับชมของวันที่ 13 ต่อนะคะ แอดให้เด่น 5 นะคะ วิ่งเด่น 5 วิ่งรูดที่ 5 นะคะ รอง 1 นะคะ พี่น้องจ๋าก็เข้านอยเฉพาะกิจไม่ใช่ เข้านอยปกตินะคะ พี่น้องจ๋าเข้านอยปกตินะคะ 55 เนาะมา 2 เม็ดแบบนี้ค่อยยังชั่วนะคะ พี่น้องจ๋าแล้วก็ 12 นะคะ เข้าตัวรองนะคะ พี่น้องจ๋า12 เนาะเข้าตัวรองนะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ เข้านอยปกติเน้นรอบให้เนาะเลขในตารางนะคะ 90 นะคะ สรุปที่ให้ไปเม็ดเดียวนะคะ เข้านอยปกตินะคะ รอบเดียวนะคะ พี่น้องจ๋านอยปกตินอยพิเศษไม่เข้านะคะ พี่น้องจ๋า90 นะคะ เข้าในตารางนะคะแล้วก็ 37 นะคะ รอบสุดท้ายเลยนะคะ 37 เนาะสำหรับสูตรวัดใจนะคะ เข้าแตก 3 ตัวเนาะ920 นะคะ เข้านอยปกติ เอ้ยไม่ใช่เข้านอยพิเศษ โอ้ยแอดเป็นอะไรเนาะวันนี้สับสนมากๆเนาะนี่นะคะสำหรับสูตรวัดใจนะคะ พี่น้องจ๋าก็เข้าในตารางเข้าเนาะ90 ก็มานะคะ 90 ก็มา 920 ก็แตกนะคะ 920 นะคะน้อยนี้เนาะ90 ก็เข้า 6006 ก็มานะคะ ตัวเจาะ 12 ก็เข้านะคะ 12 ก็เข้า 20 ก็มานะคะ ก็สำหรับ 3 ตัวก็ยินดีด้วยนะคะ กับน้อยพิเศษนะคะ 920 นะคะ ถ้าใครไปรับชมก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับสูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ สายวิ่งสายรูดนะคะ ก็เข้า 2 เม็ดแบบนี้ก็ดีหน่อยนึงเนาะก็ไปตามลุ้นกันต่อนะคะ ของวันที่ 13 นะคะ พี่น้องจ๋าวันที่ 13 นะคะ แนวทางร่วมกันนะคะ พี่น้องจ๋าแนวทางก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ แต่ก็เข้ามากกว่าหลุดนะคะ วันที่ 13 นะคะ เดือน 12 นะคะ 2564 นะคะ แอด Pierre นะคะ พารวยนะคะแอดก็ขีดแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเลยนะคะ พี่น้องจ๋าฮานอยนะคะ สูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ แอดก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ ทุกแชร์นะคะ ทุกคอมเมนต์นะคะ ทุกการติดตามรับชมนะคะ พี่น้อง ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้กับแอดเนาะก่อนจะรับชมรับฟังแนวทางต่อนะคะแอดก็มีคำเตือนเช่นเคยนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ มาดูเลขในตารางนะคะ สูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ 1 5 0 2 6 9 นะคะ เด่นวันนี้นะคะแอดให้ 5 เหมือนเดิมนะคะ 5 ลง 6 เม็ดเดียวคือ 5 เนาะวิ่งรูดที่ 5 นะคะ แอดก็จะรูดเลยนะคะ 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 นะคะ ก็เน้นไปที่รอบนะคะ ใครที่เข้ามาครั้งแรกนะคะ พี่น้องจ๋า FC ที่เข้ามาครั้งแรกก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ เวลาแอดลงคลิปนะคะ พิเศษนะคะ บวกปกตินะคะ พี่น้องจ๋าให้เน้นไปที่2รอบนี้นะคะ ไปกลับบนล่างด้วยนะคะ ตัวไหนที่ชื่นชอบนะคะ ถ้าชอบแล้วค่อยตามนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ มาดูตัวเน้นนะคะ ตัวเน้นตัวชอบนะคะ ตัวฟันตัวอัด เม็ดเดียวคือ 5 นะคะ โอกาสมา 50-50 นะคะแอดก็ทำไปตามคลิปนะคะ เลขในตารางนี้ก็สามารถจับวินได้นะคะ3ตัวได้นะคะ ตัวเน้นนะคะ 51 นะคะ 50 52 55 ก็ยังสวยอยู่นะคะ 54นะคะ แล้วก็คู่เด่น 56นะคะ 6 คู่นะคะ พี่น้องจ๋า2 4 6 6 คู่นะคะ ถ้าท่านใดชื่นชอบก็เก็บไว้เป็นแนวทางนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆและพี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ โชคดีมีความสุขนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ